สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยปกติประจำงวดวันที่7กันยายนก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้ท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่7กันยายนครับเลข5ตัวออก4 9 9 5 6 4 9 9 5 6เลข3ตัวบนออก9 5 6 9 5 6เลข2ตัวบนออก56เลข2ตัวล่างออก03 03ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่7กันยายนครับเลข5ตัวออก4 9 9 5 6 4 9 9 5 6เลข3ตัวบนออก9 5 6 9 5 6เลข2ตัวบนออก56เลข2ตัวล่างออก03 03ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่7กันยายนครับเลข5ตัวออก4 9 9 5 6 4 9 9 5 6เลข3ตัวบนออก9 5 6 9 5 6เลข2ตัวบนออก56เลข2ตัวล่างออก03 03ฟังอีกครั้งนะครับ